Holy Emmanuel I Selassie I Jah Rastafari. Talk to us, youth, talk to us, talk to Rastafari.
บ๊ายบาย กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางกลับเลยนะครับวันนี้ ก็ บ๊ายบายลูกๆเรียบร้อยแล้ว ยังไม่อยากกลับเลย แต่ก็ต้องกลับไปทำงานนะเนาะ อากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนเลย แต่วันนี้ไม่ได้พายเป้นะฮะ เมื่อวานแบกเป้มา ขนของกินมาให้ลูก ลมค่อนข้างแรง แรงไม่แรงรถเซอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็วิ่งกัน จะวิ่งผ่านเส้น อำเภอเสริงสางอำเภอ คอนบุรี อำเภอโชคชัยแล้วก็ปักธงชัยแล้วก็ วังน้ำเขียวนะครับจะผ่าน ตรงทับลานเนาะตรงอุโมงค์ที่ว่าน้ำท่วมเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้ว
Shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like, kick shit like. Kick shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like, kick shit like Bruce Lee. Kick shit like, kick shit like,
Kick shit like Bruce Lee. Kick shit like Bruce Lee. Kick shit like Bruce Lee.
อ่ะ โอเค เดินทางต่อแล้วนะครับ
Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like
วันนี้เดินทาง เย็นหน่อย
Kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Kicking shit like, kicking shit like,
เกือบค่ำเลยแหละ
Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee.
มีอะไรกันหนอ เอาอะไรนั่นปิวเชียว โอ้อากาศเย็น ช่วงนี้ทุ่งนาก็จะสวยๆหน่อยเนาะ มัน เข้าฤดูเก็บเกี่ยวกันแล้ว บางทุ่งก็ บาง แปลง บางคนก็ เกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะออก เริ่มจะเหลืองมาแล้ว อุ้ย นี่ไงฮะ โบราณสถาน โดนน้ำขัง
Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Okay. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Okay. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Okay. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like, hey. Kicking shit like, kicking shit like, kicking shit like Bruce Lee. Okay.
Step right up.
โหเริ่มอื้อละ หลุด อากาศดีมากครับ ไม่กล้าลงเต็มที่เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจในถนนเท่าไหร่ว่า กลับมาเป็นสภาพเดิมหรือยัง หรือจะมีเซอร์ไพรส์ฝนตก ไหม เพราะว่าเราได้ประสบการณ์เคยขับมา เชนเกียร์เตรียมตัวจะ จัดต้องจัดท่าเรียบร้อยแล้ว ฝนตก รีบตั้งลำให้ตรงเลย แล้วก็ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย กันลื่น อันนี้คือหมอกนะครับไม่ใช่ฝน เนี่ย มีท้ายปัดนิดๆ เอาแค่พอหอมปากหอมคอครับ ถ้าอยากจะแบบ เขาเช็ดพื้นจริงๆเนี่ยต้องไปแบบสนามเลยดีกว่า เนาะไปลงแท็ก ขับแบบนั้นชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อน แค่นี้ก็ปาดหน้าปาดหลังแล้ว โอ้ถนน เหมือนจะเรียบนะ แต่เป็นคลื่นอ่ะ วังน้ำเขียวแล้วครับ